ตื่นมาไม่อยากลุกออกจากเตียงนอน ขาดการวางแผน รู้สึกไร้ค่า low self-esteem ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ หัวหน้าก็ด่า มีปัญหากับเพื่อนบ้าน อะไรก็ไม่รู้ เยอะไปหมด กำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า burnout และยิ่งเวลาเราไปเสพข่าวคอมเมนต์เดซิกาเพื่อนข้างบ้านหายเหว เดี๋ยวแห่กันเข้ามาอะไรก็ไม่รู้ เครียดหนัก จิตตกหนักเลย แล้วยิ่ง ซี อี โอ ที่ปกครอง ซี อี โอ ที่ปกครอง Daddy Baby นี่คือแบบว่า แย่มาก แย่มาก ใช้คำนี้ ทุกอย่างก็ยิ่งมีความรู้สึกสตะและคิดในใจว่า มันจะดีขึ้นหรอวะ ถ้ามันไม่ดีขึ้น เฮ้ย แล้วถ้าเดี๋ยวก็มันตุ้มตามทำไงดีวะ คุณเป็นแบบนี้ปะ สภาวะหมดไฟเนี่ย มันไม่ใช่คำว่าอ่อนแอ หรือว่าแย่ที่สุดในชีวิต แต่มันเป็นสัญญาณจากสมองที่ส่งลงถึงจิตใจเนี่ย ว่ามันบ่งบอกว่าตัวเราต้องการการฟื้นฟูเนาะ ไปดูกันนะคะ เปิดไพ่เล่นๆ เปิดไพ่ขำๆ คุณอยู่ในสภาวะแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิต มันถึงเกิดสภาวะแบบหมดไฟไม่อยากทำอะไรไม่อยากตื่น สิ่งที่ฝันแล้ว สิ่งที่รอแล้ว รออีก พยายามใฝ่ฝัน พยายามว่ามันต้องได้ดั่งใจอย่างงู้นอย่างนี้ มันต้องได้สิวะ เรารอมาแล้วอาทิตย์แล้วอาทิตย์แล้ว มันไม่ได้ไง สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่คาดฝัน สิ่งที่หวังเอาไว้ และสิ่งที่มันจะต้องได้ มันกลับไม่ได้ มันกลับไม่เกิดขึ้นจริง ดังนั้น และยิ่งบางคนนะ เซนซิทีฟมาก แฟนเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย ต้องใช้คำว่าอาจจะพูดกันรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ขาดการสื่อสาร ขาดการมอบความรัก มอบความเอาใจใส่ที่ดีต่อกัน และหรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่แม่งเป็นคนที่มีความคาดหวังเยอะจากคู่ก็ได้ และทุกวันนี้พูดตรงๆ เวลานอนเนี่ยเห็นไหมคะ ใช้ตีนไก่หน้าผาก คิดมากกังวลใจกูเครียด จริงๆแทบไม่มีอะไรเลย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่ากูไปแล้ว สมองกูไปหมดแล้ว กูสมองกูเหนื่อย กูอยู่ในสภาวะเบิร์นเอาท์เรียบร้อยแล้ว และยิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นเดอะแบกต้องดูแลทั้งครอบครัว หาเงินมาเท่าไหร่แม่งไม่เคยพอ ต้องดูแลทั้งครอบครัวบางทีมันอยู่ในสภาวะแบบ ขอพูดเลยอะ ขออีกสักใบอะ บางคนนะ ลูกก็ไม่ได้ดั่งใจ ใช้คำนี้ มันพังไปหมด พอมันพังไปหมดเนี่ย แล้วเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงแบบเป็นแบบนี้วะ ตื่นมาแม่งไม่อยากใช้ชีวิตตื่นมาแม่ง คุยกูอยากหลับยาวไปเลยอะ กูไม่อยากตื่นเลย อยากอยู่ในโลกของความฝันแล้วหลับยาวไปเลยได้ไหม ไม่สนใจอะไรแล้ว เออ ใคร ใครอยากจะดูแลอะไรกันเอง ไปทำกันเองเลย กูไม่สนใจใครทั้งนั้น ดังนั้น เปิ้ลอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะ ด้วยสภาวะเบิร์นเอาท์เนี่ย ในส่วนของสมองการคิดวางแผนที่เขาเรียกว่า prefrontal cortex เนี่ยนะคะ เมื่อมันเครียดเรื้อรังเนี่ย มันจะทำงานช้าลง จะทำให้คิดและก็ตัดสินใจยากลำบาก และนี่คือสภาวะของทุกคนที่เป็นนะคะ และยิ่งโดยเฉพาะเวลาคุณมีอารมณ์ที่มันเข้มข้นแล้วมันเครียดมาก อะมิดาลามาทำงานหนัก มันขยายตัวมันมันเกิดความเครียด มันทำให้ความรู้สึกกลัวกังวลใจ แล้วมันจะไปเผลอสร้างอนาคต เผลอสร้างจินตนาการที่ เดี๋ยวมันต้องเกิดขึ้นว่ะ เดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ว่ะ ดังนั้นมันก็รวนมาถึงระบบโดปามีน เมื่อ dopamine system เนี่ยนะคะ มันลดลงแบบไม่มีเป้าหมาย ขาดแรงจูงใจ มันทำให้ไม่อยากทำอะไรเลย พอมันทำให้คุณไม่อยากทำอะไรเลย คุณจึงเป็นคนที่ไม่อยากรับรู้อะไร บางทีก็นั่งเฉยๆ นั่งเหลิมเหม่อลอย มองออกไปไกลๆ มองแบบว่า มองเฉยๆอะ ไม่ใช่เป็นผู้เฝ้าดูด้วย ไม่ใช่นักสำรวจ ไม่ใช่หาอะไรเลย แล้วกูไม่ได้ทำสมาธิที่กูเหม่อ เพราะว่ากูก็ไม่รู้อยู่ๆกูก็นั่งปึ้งชัตดาวน์ตัวเอง แล้วถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในโมเมนต์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้วิธีคุณนะคะ ให้คุณนะคะ ลองไปปฏิบัติใช้กับตัวเอง ลองดูนะ วิธีนี้เขาเรียกว่าการเขียนบำบัดค่ะ เวลาคนที่หมดไฟเนี่ยนะคะ มัน มันแทบจะอยู่ในโมเมนต์ของคนที่อยู่ในสภาวะของ depression หรือว่าเรียกว่าอาการซึมเศร้าอะไรอย่างงี้เนาะ บางคนแบบหมดไฟมากมันก็ลามปามไปถึงขั้นนั้นได้เนาะ ทีนี้เนี่ยเปิ้ลอยากจะให้คุณมาลองวิธีการเขียนบำบัด เขียนบำบัดต้องทำยังไง เดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นภาพไว้ให้ ตื่นมาปุ๊บนะคะ หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น มันไม่จำเป็นต้องใหญ่ เอากระดาษมาหนึ่งใบอะไรก็ได้ หลับตาแล้วเขียนเลยค่ะ แม่งตอนนี้คุณรู้สึกแบบนี้ เขียนแบบไม่ต้องไปให้ความสนใจมันนะคะ ว่าสิ่งที่คุณเขียนมันจะต้องอ่านออกหรือเปล่า เพราะในสมองคุณมันมีภาพและเหตุการณ์อยู่ในนั้นอยู่แล้ว เปิ้ลอยากให้คุณเขียนโดยใช้มือซ้าย เขียนโดยใช้มือซ้าย เราจะฝึกแบบนี้สามวันรู้เรื่อง สามวันรู้เรื่องเลย เขียนโดยใช้มือซ้าย เขียนไปเลยค่ะ แม่งเอ้ย ตื่นมา แม่งรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว หูไม่อยากไปทำงานเลย หูยแม่งต้องมีค่านู้นค่านี้ค่านั้นเข้ามาอีกแล้ว กูเอายังไงวะเนี่ย เขียน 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 ไม่ต้องมอง ไม่ต้องสนใจ เขียนโดยใช้มือซ้าย พอเขียนปุ๊บ เขียนปุ๊บนะคะ เขียนเสร็จปุ๊บ วางกระดาษไว้ มอง เขียนเสร็จก่อนนะ แล้วมอง มองโดยการไม่ตัดสิน มอง ลายเส้นเป็นยังไง เออ บางคำใช้ได้ มือซ้ายมันเขียนรู้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อืม จะคิดก็รู้สึกก็แค่นี้พอ หยิบกระดาษขึ้นมานะคะ นะคะ เปิดน้ำเทใส่ค่ะเปิดน้ำก๊อกเนี่ยค่ะเปิดน้ำก๊อกนะคะ แล้วให้กระดาษเนี่ย เปียกจากน้ำ และสังเกตอารมณ์และความรู้สึกของเราในขณะที่ น้ำเนี่ย มันไหลผ่านกระดาษจากที่แข็งๆก็จะเริ่มอ่อน และอ่อนตัวลง นะคะเปิ้ลอยากให้คุณมีภาชนะสักหนึ่งใบนะคะเอาชามหรือจานก็ได้นะคะ แล้วคุณค่อยๆบี้กระดาษ บี้ทีละเล็กทีละน้อย ให้มันเป็นเศษเล็กเศษน้อยเศษเล็กเศษน้อยเศษเล็กและเศษน้อย นะคะ และคุณก็รวบรวมโดยการกรองกรองมันลงมานะ เป็นตะแกรงหรืออะไรก็ได้นะคะขยำขยำนะ เสร็จแล้วนะ คุณเอาจานที่คุณลองเนี่ยแหละค่ะ นะ แปะแปะแปะแบแบทุกอย่างแบแบทุกอย่างปุ๊บ วันแรกผ่านไปแล้วนะ ทำแบบนี้ให้ครบสามวัน ทำแบบนี้ให้ครบสามวัน และหลังจากนั้น คุณจะเริ่มมีความรู้สึกที่ แปลกๆกับตัวเองว่าเอ๊ะ มันก็เริ่มดีขึ้นนี่หว่า เอ๊ะ มันเริ่มเปลี่ยนไปนี่หว่า เพราะโดยเทคนิคนี้ค่ะนอกจากเราได้เขียนบำบัดแล้วนะคะ เป็นวิธีบำบัด แบบเฉพาะของเปิ้ลไม่จะไม่มีใครสอนคุณแบบนี้ และทีนี้ พอคุณเขียนอะไรปุ๊บนะฟังนะเมื่อกี้ลืมพูดขอโทษทีลืมพูดขั้นตอนไปพอคุณเขียนอะไรปุ๊บนะนะปฏิบัติตามขั้นตอนนู้นปุ๊บนะทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บนะ อาบน้ำค่อยๆอาบ เปิดน้ำโดนตัว ค่อยๆละเมียดดังนั้นถ้าคุณจะต้องตื่นเจ็ดโมงเช้ามึงตั้งนาฬิกาปลุกเลยหกโมงเช้า ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆล้างหน้า สัมผัสถึงเนื้อโฟมที่แท้จริงสัมผัสถึงเจลล้างหน้าสัมผัสถึงสบู่ล้างหน้ากลิ่นมันเป็นยังไง ผิวสัมผัส texture เป็นยังไง เปิดน้ำค่อยๆอาบค่อยๆถูค่อยๆช้าๆและช้าๆอย่าเร่งและอย่ารีบ สัมผัสตัวเองอยู่กับตัวเองแค่ตอนอาบน้ำเนี่ยแหละค่ะสามวันรู้เรื่อง นะคะ และ ถ้าใครมีไพ่ของเปิ้ล ให้คุณดึงไพ่มาหนึ่งใบ เป็นกระจกสะท้อนจิตใจ และคุณเอามาให้เปิ้ลแปลได้เลย หยิบไพ่มาหนึ่งใบและคุณเอาให้เปิ้ลแปลได้เลย แต่ถ้าคุณไม่มี คุณมีไพ่ของตัวคุณเอง คุณแค่เขียนความรู้สึกหลังจากที่คุณมองไพ่กระดาษใบเนี้ย คุณรู้สึกยังไง แล้วคุณต้องการอะไรจากการหยิบขึ้นมา บางทีมันหยิบโดยที่ไม่ต้องการอะไร แค่คุณชินแค่อยากรู้ แค่อยากรู้ ดังนั้นเราจะเริ่มกระบวนการใหม่นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวสักหน่อยนะ จากเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่เปิ้ลเอามาแบ่งปันกันนะคะ และเปิ้ลไม่ใช่หมอดูค่ะ และนี่คือจิตวิทยากับการอ่านไพ่นะคะ ซึ่งไพ่สามารถอยู่ในเวของการเยียวยา ฟื้นฟู สภาวะจิตใจได้ และถ้าคุณอยากปรึกษาเปิ้ลเป็นการส่วนตัว ทักมากดมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ แล้วเจอกันนะ